สนับสนุนโดยปัญหาผมร่วงนึกถึงแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าและแฮร์โทนิก บางกอกแอร์เวย์ส Asian Boutique Airline คุ้มค่าครบเซตเลือกเครื่องปรับอากาศยูนิแอร์ยูนิแอร์แอร์พันอึด บ้านสวยเหมือนใหม่ไปอีกนานด้วยสีดูลักซ์เวเทอร์ชิล
นี่คือคำอธิบายที่เรา หาไม่ได้และเราก็คงต้องใช้คำว่าปาฏิหาริย์
ครับ
นั่นเอง
ครับแล้วก็มันก็ยังไม่จบ นะ
อ้าวแล้วยังไงต่อฮะสมมติฟื้นขึ้นมาแล้ว
ตอน
พยาบาลหมอกลับมาใหม่ว่าเฮ้ย
หมอไม่กลับฮะเพราะหมอเขาว่า
หมอเขาเหนื่อยแล้ว6 ชั่วโมงแล้ว
6 ชั่วโมงฮะ6 ชั่วโมงแล้วก็เลยเป็นหน้าที่ของพยาบาลหรืออาจจะเป็น
ฮะ
เขาอาจจะคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่แบบอาจจะกลับมาได้แค่นิดหน่อยแล้วอาจจะต้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับพอตอนเช้าก็เริ่ม
อ่า ฮะ ฮะ
อะไรทุกอย่างก็เริ่มขยับแขน ตรงตา ก็ลืมได้ครับ
ขยับได้รู้ตัว
ก็หมอก็มาคุยกับผมว่า แฟนคุณเนี่ยยัง 50-50 นะ
ครับ
เพราะว่ายังมีมันมีหลายเหตุการณ์เพราะว่าตอนนี้เนี่ย สัญญาณให้ผ่าน48ชั่วโมงนี้ให้ได้ก่อน2วันเนี่ยให้ผ่านให้ได้ก่อนถ้าผ่านได้ก็จะโอเค
โทษนะครับคือคุณจุ๋มเนี่ยเรียกว่าไม่ตอบสนองไปในช่วงที่เรียกว่ากำลังแย่ที่สุดอ่ะก็คือเสียเลือดเสียอะไร
ครับ
แล้วก็อยู่ในภาวะเฉียดตายแต่พอฟื้นขึ้นมา มันไม่ต้องทำอะไรหรอฮะมันเหมือนกับว่าร่างกายมันกำลัง เสียหายอย่างหนักแต่ว่าพอฟื้นขึ้นมากลายเป็นว่ารอถึงเช้าได้
เยอะครับ
มันไม่มีใครต้องมาทำอะไรให้ในช่วงหลังจากฟื้นเหรอฮะ
ก็จะส่งไป ICU เป็น ICU แบบที่มีสายโอ้โหเต็มไปหมดก็จะส่งไปตรงที่นั่น
พอฟื้นปั๊บก็คือเข้าไปในนั้น
ครับเข้าไปตรงนั้นครับพอเข้าไปตรงนั้นเสร็จตอนเช้าเข้าไปถึงก็เขาก็ จำอะไรไม่ได้
ครับ
ครับจำใครจำอะไรไม่ได้เลย
เพราะใช่ต้องคืออันหนึ่งที่ผมสงสัยมากคือว่า มันไม่ใช่5นาที3 นาที5นาทีนะนี่มัน2-3ชั่วโมงเนี่ย
ครับ ครับ
ในแง่ของความจำในแง่ของ สมองนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ <coughs> ตอนตื่นขึ้นมานี่คือ ก็เห็นว่ามีคนอยู่รอบเตียงนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร แล้วทีนี้ตอนช่วงที่เรา เหมือนตายไปแล้วนะคะ มันไปในที่ที่เราไม่รู้ว่าที่ไหนอ่ะมันเป็นน้ำเป็นอะไรหมดเลยอย่างเงี้ย แล้วเรากำลังจะจมน้ำเนี่ยก็มีเสียงคนมาพูดว่าเนี่ย บนโลกนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะ เขาจะล้างโลกแล้วแล้วเราเหลือเป็นคนสุดท้ายน้ำมันก็พัดเราจมน้ำตายไปเนี่ย แล้วพอเราฟื้นขึ้นมาเนี่ยเราก็งงว่าคนที่มายืนเนี่ย มาจากไหนเพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าบนโลกนี้ไม่มีใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็งงเราก็เขียนกระดาษไปว่าคุณเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย มาทำอะไรที่นี่
อ๋อเขาเขียนกระดาษว่าเรามาทำอะไรที่นี่
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
คือเขา ผมเห็นเขาอึกอักจะทำอะไรผมก็เลยบอกเขาพูดไม่ได้เพราะมีสายผมก็เลยให้
อุปกรณ์
อืม
เขียน
เยอะ
ฮะ
เขาเขียนได้พอเขียนได้เราก็มีความรู้สึกปลื้มแล้วว่าว่าเขาเนี่ยส่วนสมองเขาผมคิดเองนะครับว่าเขายังสามารถเขียนได้ในแสดงว่าโอเค
อ่า แสดงว่ายัง
แต่เขาบอกเรามาทำอะไรที่นี่ตอนแรกผมว่าก็เนี่ยเรามาเนี่ยนะมาตัวเองผ่าตัดอย่างนี้ก็เล่าให้เขาฟังแต่อีกคำหนึ่งว่า คุณเป็นใครเขาถามผม
เอาละเว้ย
ไอ้ผมก็บอกโอ้โหนี่มันหนังเกาหลีป่ะเนี่ย <laughs> แบบว่าคุณเป็นใครแบบเอ้ผมก็งงเลยบอกเอ้ผมก็เลยอธิบายว่านี่เป็นสามีนะอย่างงู้นอย่างนี้ก็อธิบายเขา ให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้ เขาก็ ประมาณวันหนึ่งฮะ พอวันรุ่งขึ้นเขาก็จะเขียนตัวเล็กเลยแต่ก่อนเขาจะเขียนตัวใหญ่ๆ
ฮะ ครับ
เขาก็เขียนตัวเล็กเลยเขาบอกเนี่ย เขาทราบแล้วนะว่าเขาต้องผ่าตัดอีก แล้วเขากลัวตายเขาคิดถึงลูกไอ้คำว่ากลัวตายเนี่ยผมก็เอาปากกาดินสอเนี่ยผมก็ขีดทิ้งผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องกลัวตายนะเพราะคุณตายไปแล้ว แล้วคุณก็ฟื้นมาคุณกลับมาแล้ว
อืม อืม
นะแล้วผมก็บอกว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันไม่ได้เกิดกับทุกคน
อืม
แต่มันเลือกที่เกิดกับคุณคุณก็ต้องไขว่คว้ามันไว้
อืม
คนนี้โอเคคนที่สองคุณก็ต้องช่วยตัวของคุณเอง แล้วเขาก็เขียนว่าเขากลัวที่จะ
น้ำท่วม
น้ำท่วมปอดเฉียบพลันไอ้คำว่าน้ำท่วมปอดเฉียบพลันเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่มาจากคนไข้อะ อาจจะมาจาก
อืม
<laughs> หมอหรืออะไรเงี้ยผมก็บอกเอ๊ะเหรอตัวเองอย่าไปคิดอะไรมากเพราะสิ่งที่มันมากกว่านั้น มันเกิดขึ้นแล้ว
อะไรมาถึงคำว่าน้ำท่วมปอดเฉียบพลันได้ฮะ
นอนฟังหมอเยอะหรือว่าไง
ก็ ได้ยินพยาบาลเขาพูดอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะว่า
พูดว่า
ในคุณต้องรักษาตัวให้ดีนะเดี๋ยวคุณต้องผ่าตัดอีกถ้าคุณ ไม่รักษาตัวให้ดีเนี่ยช่วงผ่าตัดคุณอาจจะ เกิดภาวะน้ำท่วมปอดเฉียบพลันได้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ไอ้เราก็ร่างกายมันยังไม่ฟื้นเลยแล้วเรารู้ว่าเรา อีก2 วันเราจะต้องผ่าตัดอีกเนี่ยเราก็เลยกลัวค่ะกลัวว่าครั้งนี้เราอาจจะตายจริงๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วหมอเขาก็มาบอกผมสามประการว่าเนี่ย แฟนคุณเนี่ย รอดมาแล้วนะหลังจาก48ชั่วโมงถ้าเกิดโอเคแล้วคุณก็ต้องเผชิญภาวะอีก3อย่างก็คืออาจจะเป็นเจ้าหญิงนิทรา
คือ
หนักสุดเจ้าหญิงนิทรา2คือว่าน้ำท่วมปอดแล้วก็ข้อที่3ก็คือที่เขาบอกว่า
อืม
โอกาสความจำ
ครับ
เสื่อมนะสูงความจำเสื่อมก็คือหายไปบางช่วง
ครับ
ที่อาจจะแบบตอนชัตดาวน์ไปก็
แล้วเสื่อมไหมครับ
ไม่ครับก็เขียนจำได้หมด
เวลาเขาจำได้ไหมว่าแต่ก่อนเรากลับบ้านดึกวันไหนวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเราอะไรอย่างเงี้ยจำได้ไหม
จำได้ครับจำได้
จำได้หมดเลยโอ้ไอ้ที่ควรอยากให้เสื่อมไม่เสื่อมเลยนะ
ครับ ไม่เสื่อมครับ ก็เนี่ยฮะเขาก็ นัดวันผ่า
ครับ
ตกลงเลื่อนไปเป็น4 วัน
เป็น4 วันครับเพราะว่าน้ำท่วมปอดเสร็จพอน้ำท่วมปอดมันก็ทำให้หัวใจเขาเนี่ยจากคนปกติสมมติว่า
อืม
เต้น100เขาเหลือ50คือครึ่งหนึ่งของคนปกติ
ครับ
เขาก็จะหอบ เหนื่อย และเหมือนจะขาดใจ ประมาณนี้เขาก็บอกว่ามันก็เสี่ยงกับภาวะแต่ว่า พอไปดูเรื่องปอดเรื่องอะไรเนี่ยหมอเขาให้เป็นเรื่องรองไปกว่าที่เกล็ดเลือดยังไม่ขึ้น
ครับ
เขาเลยต้องทำให้เกล็ดเลือดขึ้นก่อน
สุดท้ายการผ่าตัดครั้งหลังใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ก็ ประมาณสัก2 ชั่วโมง
อันนี้น้อยกว่าแรกเพราะต้องการเอาผ้าก๊อซออก
คือผมอธิบายเขาว่าเขาแผ่ผาเดิม
ครับ
แผ่ผาเดิมเสร็จแล้วก็ดึง
ผ่าแผลเดิม
ครับแล้วก็เอา ออกเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
เขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหาหรอกคือคุยกับเขาถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็คุยกับเขาไปก่อนบอกว่าแผลนิดเดียวเองดึงออก
ครับ
ครับ
ก็บอกเขาก็ให้กำลังใจเขาเสร็จแล้วก็ผ่านไปด้วยดีหมอเขารีบวิ่งออกมาเลยบอกว่าเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วผ่า
อันนี้ปลอดภัย
ปลอดภัยเรียบร้อยครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือฟื้นพักฟื้นมาจนถึงวันนี้อะฮะ
ครับก็พักฟื้นมาครับมาถึงวันนี้ครับ
แล้วลูกเป็นไงบ้างฮะ
โอ้อันนั้นก็จะ เยอะฮะเยอะเป็นเยอะก็คือร่างกายปกติหมด ครับแต่ภายในเนี่ยจะ รูทวารไม่มี ลำไส้ไม่ต่อกัน
อันนี้พ่อคลอดก่อนกำหนดใช่ไหมครับ
ครับข้อกำหนดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เกิดมันเกิดจากที่ว่ารกเนี่ย เกาะต่ำแล้วมันไป บังหรือไปเบียด สายที่จะไปเข้าสู
อ๋อ อ๋อ่
ลูกฮะ
สายจากแม่สู่ลูกมันอาจจะ
ใช่ครับและที่เขาทานอะไรเข้าไปเนี่ยตอนประมาณสัก6
ส่งไปได้ไม่หมด
เดือนที่หมอไปอัลตราซาวด์ดูทำไมน้ำมันเยอะ
ครับ
มีตัวเด็กทำไมมีน้ำเยอะเขาสันนิษฐานว่าสงสัยแม่กินเค้กกินอะไรเยอะ เด็กทำให้เด็กฉี่ออกมามากทำให้มีน้ำเยอะแต่จริงๆเนี่ยพอมองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ว่า
รกเกาะต่ำ
รกเกาะต่ำแล้วไปบีบสายเนี่ยแล้วพอแม่ทานอะไรปุ๊บมันก็ลงตัวแม่หมด มันก็ไม่สู่ลูก ทำให้การพัฒนาภายในของเด็กเนี่ยก็จะไม่จะน้อย ก็ทำให้มีโอ้โหเยอะฮะ คลอดก่อนกำหนดเนี่ยแน่นอนแล้วปอดไม่สมบูรณ์
อืม
เพราะปอดสมบูรณ์ก็คือ8
ครับ
เดือน ครับแล้วก็มี ที่ใหญ่ที่สุดเพิ่งผ่าไปเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยครับ
ครับ
ก็คือ หลอดอาหารไปเชื่อมกับหลอดลม
อ๋อนี่หมอผ่าให้เด็ก
เด็กครับ
ผ่าได้เหรอฮะ
ครับผ่า3
อายุแค่นั้นได้แล้ว
หนแล้วครับ
โอ้โห
อืม
เด็กแค่ 1,150 กรัมเขาบอกต้องผ่าเพราะว่าไอการที่หลอดอาหารเนี่ย ไปเชื่อมกับหลอดลมเขาให้อาหารไม่ได้เพราะให้อาหารปุ๊บก็จะไปลงหลอดลมสำลักตาย
ครับ
ก็เลยทำให้อาหารไม่ได้ก็ต้องตัดสินใจผ่า แล้วพวกเด็กตัวนี้ไอ้ลำไส้ไอ้ตัวหลอดอาหารมันเล็กมาก
ครับ
ครับแล้วเพิ่งผ่าตัดใหญ่เพื่อ2 วันเพราะต้องผ่าตรงแถวนี้
เอางี้ครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่ามีหลายๆคำถามเกิดขึ้นในใจในเชิงวิชาการทางการแพทย์ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรอย่างไรนะครับอันหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ปาฏิหาริย์เนี่ย มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆขนาดไหนในมุมมองของคุณหมอ
ครับ
ว่าโอ้โหนี่เขาไปขนาดนี้แล้วเขากลับมาได้
ฮะ
ครับ
กับสองคือความรู้เรื่องรกเกาะต่ำเนี่ย นะฮะว่ามันมีอันตรายขนาดไหนผมเชื่อว่าคุณหมอจะให้ความรู้ได้เผื่อท่านผู้ชมมีท่านผู้ชมที่ตั้งครรภ์อยู่จะต้องระมัดระวังอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
นะครับไปฟังคุณหมอกันครับ